สวัสดีครับ อ่าสวัสดีวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหก แปดอ่าวันนี้ก็จะมาอัปเดตทุเรียนอ่าในระยะของผม ในสวนผมนี่ฮะก็จะประมาณนี้แล้วฮะก็มีรุ่นนี้ฮะเป็นเป็นรุ่นแรกของสวนผมนะฮะ ผม นี่ครับรุ่นนี้ รุ่นแรก รุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณสักห้าสิบลูกหกสิบลูกได้ฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็แต่งออกไปแล้วแล้วก็หลุดร่วงไปบ้างอะไรบ้างนี่ฮะอันไหนที่มันเกินผมก็แต่งออกไปเมื่อวานแต่งออกไปไม่ได้ทำคลิปนะฮะแล้วก็จะมีหลายรุ่นในกิ่งใหญ่กิ่งเดียว <laughs> อย่างไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้สามรุ่น สี่รุ่นไปเลยด้วยซ้ำนะรุ่น ที่ขึ้นลูกขึ้นเกล็ดแล้วแล้วก็จะเป็นรุ่นที่หางใยไหมนี่รุ่นหางใยไหมฮะ แล้วก็รุ่นที่กำลังจะบานแล้วก็เป็นรุ่นมะเขือพวงเล็กมีอีกแล้วก็ เนี่ยสี่รุ่น <laughs> คือผมจะทำทำให้ดูว่ามันโอเคไหมมันมันอยู่ได้ไหมนี่ฮะก็ ถือว่านี่โอเคในระดับของมันนี่ฮะอ่ะ นี่ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับ แนวทางการทำปุ๋ยใช้เองของผมแล้วก็ไม่พ่นยาฆ่าแมลงที่สวนผมนี่ฮะแล้วตอนนี้ผมอ่อยปุ๋ยไปประมาณสองรอบแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไม่วันนี้เออพรุ่งนี้เออวันนี้ให้น้ำเดี๋ยววันนี้ผมจะอ่อยปุ๋ยอีก เนี่ยผมก็จะอ่อยเรื่อยๆเป็นปุ๋ยมูลวัวที่เราใส่ เอ็น พี เค เข้าไปนี่ฮะ อย่างอันนี้ก็จะมีสลัดมีอะไรแต่เขาก็จะขึ้นเกล็ดขึ้นอะไร อ่าส่วนหนึ่งนี่ฮะเขาก็จะขึ้นของเขาอันไหนที่ติดแล้วก็ก็จะติดขึ้นไป เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องแต่งออกอีกอย่างกิ่งนี้ก็สามรุ่นสี่รุ่นด้วยซ้ำ มีรุ่นนี้ออกมารุ่นนี้ออกมาอีกตอนนี้มีสี่รุ่นแล้วพอผมตีรุ่นเล็กออกไปอีกแล้ว ก็คือจริงๆมีห้ารุ่นผมตีรุ่นออกไปแล้วไม่ไหวมันเยอะเกิน <laughs> จะมีรุ่นนี้รุ่นสุดท้าย รุ่นน้องของผมสำหรับต้นนี้รุ่นที่สี่ รุ่นนี้นะ เนี่ยรุ่นที่สี่ อ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรก อันนี้รุ่นที่สี่กิ่งนี้ มันมีข้ามอีก <laughs> กิ่งนี้ห้ารุ่นเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็จะเป็นมะเขือพวงที่กำลังจะบานอีกนี่ฮะ อ่าสภาพต้นประมาณนี้ต้นประมาณสิบสี่สิบห้าปีตามอายุลูกของผมนะนี่ฮะ ก็ผมปลูกตั้งแต่ ลูกผมเกิดตรงนี้ฮะ อ่าลูกผมก็อยู่มหนึ่งแล้วนี่ฮะก็ประมาณนี้สภาพใบก็ มีการแตกใบตลอดนะแต่ก็จะแตกทางนู้นนิดทางนี้หน่อยก็คือแสดงว่าระบบรากเขาขยับผมก็โอเคแล้วนี่ฮะ อ่าก็คือถ้ามันสตันเนี่ยน่ากลัวแต่ถ้าแตกเนี่ยเราโอเค เนี่ยเขาก็จะแตกอย่างนี้ก็คือแตกชุดนู้นชุดนี้แล้วก็แตกไปเลยโซนนี้ก็จะแตกตลอด เนี่ยโซนนี้สิ่งนี้ก็จะแตกตลอดแต่ว่าไม่ได้แตกอลังการงานเวอร์ฮะก็แตกไปเรื่อยๆเนี่ยสภาพของเขา อ่าแล้วเราก็อ่อยปุ๋ยไปเรื่อยๆเขาก็จะมีกำลังตรงนี้ส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นแนวทางให้เห็นว่าเฮ้ยเราทำปุ๋ยใช้เอง ในรูปแบบของของผมที่ผมทำลงไปเนี่ยโดยไม่พ่นยาฆ่าแมลงก็คือพ่นแต่ฮอร์โมนของเราเนี่ยที่เราหมักทำเนี่ยมันโอเคมันอยู่ได้กระเด็นมาลูก <laughs> ติดอยู่เนี่ยทรงสวยอยู่ อ่า สำหรับแนวทางการทำปุ๋ยใช้เองของผมก็จะเป็นมูลวัวนมเนาะมูลวัวที่ เราที่เขาเอามาจากฟาร์ม โคที่เขาเลี้ยงนมที่เป็นโคนมพวกอะไรเงี้ย พวกมูลมูลวัวนมเนี่ยเขาก็จะต้องมีกินอาหารที่คนกินได้เพราะว่าเขาคนเราต้องกินทั้งนมทั้งเนื้อตรงนั้นนะส่วนหนึ่งอาหารที่เอามาเลี้ยงโคพวกนี้จะเป็นอาหารที่ดีที่ปลอดภัย มูลที่ถ่ายออกมาก็จะไม่มีอะไรตกค้างตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดตกค้างในตัวเขาก็ต้องแสดงว่า เขาสะสมอะไรมาเยอะตรงนั้นก็แสดงเขาให้อาหารที่ไม่ดี ตรงนั้นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น การผ่านตรงนี้ผมว่ามันเป็นการพัฒนามา ในในจุดจุดหนึ่งแล้วที่ใช้มูลวัวพวกนี้แต่ว่าวิธีการเก็บของเขาอ่ะ ส่วนใหญ่มูลวัวนมเนี่ยจะไม่ราดโซดาไฟไม่เหมือนมูลไก่มูลอะไรพวกนี้นะมูลวัวนมเขาจะตากแห้งแล้วก็ใช้ได้เลยเพราะมันไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรตรงนั้นแล้วก็เอามาใช้ในรูปแบบการทำปุ๋ยใช้เองของผมตรงนี้แล้วก็เป็นเอ่อ เอ็น พี เค ที่เติม โดยการหมักใน เจ็ดแปด วันที่ที่ผมทำในคลิปเนาะก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูไปย้อนว่าทำไมผมเอาพวกนั้นมาใช้แล้วผมทำทุเรียนได้ประมาณนี้ผมทำทุเรียนได้แบบนี้ ฮะโดยที่เราผมไม่พ่นยาด้วยฮะก็ถือว่าเอ่อ ผมโอเคในรูปแบบนี้แล้วตรงนั้นส่วนหนึ่งนะ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย เอ็น พี เค ที่เราใช้หว่านนี่นะฮะเป็นปุ๋ยตามท้องตลาดนี่นะฮะที่เราหว่าน มีทะเบียนมีอะไรแล้วก็ใช้แร่ตอนนี้ก็คือเป็นแร่โดโลไมต์อะไรพวกนี้ที่ใช้ ให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยมันทำได้เป็นแร่จากกรมกรมพัฒนาที่ดินตรงนี้ที่เขาเอามาแจกเกษตรกรเนี่ยผมก็จะเอามาต่อยอดให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงนั้นส่วนหนึ่งเพราะเราใช้แร่คือการแลกประจุใช้จุลินทรีย์คือเอ่อเอามาเติมเต็มลงใน ผืนดินของเราแล้วก็เอามาย่อยปุ๋ย เอ็น พี เค ที่เราใส่หมักเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ทุเรียนได้กินนะฮะเราก็เอามาทำใช้ตรงนั้นส่วนหนึ่งก็อยากให้เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยมันทำได้ตรงนั้นส่วนหนึ่งและไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลยเนี่ยฮะทำได้เราพ่นเลยน้ำหมักของผมที่ที่หมัก ของผมก็จะมีการหมักสูตรตั้งต้นก็คือเป็นตัวน้ำปลาหมักกับสับปะรดกับตัวถั่วเหลืองอะไรพวกนี้เนาะผมก็จะมีสอนอยู่ในคลิปแล้วแล้วก็จะเป็นสูตรแห้งที่ผมทำก็คือจะเป็นตัวสูตรปุ๋ยที่ ทำเอ่อกับมูลวัวแล้วหมักเจ็ดวันแล้วก็จะเป็นสูตรน้ำอ่าเขาจะเป็นสูตรน้ำมีอยู่ สองสูตรก็คือเป็นตัวอ่าหมัก กับมูลวัวเติมอากาศตรงนั้นก็คือเอาไว้พ่นได้ตลอดทั้งพ่นทั้งปล่อยกับระบบน้ำทั้งตลอดและปุ๋ยที่อ่าเป็นสูตรน้ำอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นตัวแร่ธาตุอาหารเหมือนฮอร์โมนที่เราจะมาปรับตัวปุ๋ยสูตรเม็ดเนี่ยเอาใส่หมักและพ่นตามอายุของต้นไม้ที่เราต้องการให้ธาตุอาหารตัวไหนในช่วงที่เขาสร้างดอกสร้างเนื้อสร้างแป้งอะไรตรงเนี้ยสร้างยอดเราก็มาปรับตรงนั้นเพราะฉะนั้นในการทำของผมจะมีอยู่สี่ สี่สูตรตรงนั้นก็คือสูตรหลักเนี่ยก็คือสูตรปลาหมักแค่นั้นเองทุกตัวนี่ทุกคนทำได้ทุกคนหาซื้อได้ทุกคนเอาสิ่งที่ถูกมาทำได้ตรงนั้นนะฮะก็คือตามสภาพ ที่ผมบอกเพราะผมพยายามปรับเล่นแร่แปรธาตุจะเอาสิ่งที่ คือคุณคุณภาพเขาดีแต่คุณค่าแต่ราคาเขาถูกหรือว่า เราเป็นสิ่งที่มองข้ามเอามาทำให้เป็นที่สิ่งที่ ดีมีประโยชน์ตรงนั้นแล้วก็ได้ผลตรงนี้คือการเล่นแร่แปรธาตุในในรูปแบบนี้ฮะก็ถือว่ามันออกมาแล้วเราประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่สามารถทำได้หมดนี่ทุเรียนของผมก็คือช่วงนี้จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้กำลังแตกยอดด้วยนะครับกำลังแตกยอดแตกใบเพราะว่าเป็นฤดูกาลของเขาเลยตรงนั้นเพราะว่าใบยางพวกนี้ มันก็แตกมันก็อะไรแล้วก็มีการผลัดใบถ่ายใบแล้วก็การสร้างยอดใหม่แตกยอดใหม่แสดงว่าอากาศตรงนี้เอื้อเรื่องการ การเจริญเติบโตของเขาเพราะนั้นเราแค่ส่งเสริมเขาเราส่งเสริมในการอ่อยปุ๋ยได้เลยเพราะรากเขาจะออกใหม่ให้น้ำพ่นฮอร์โมนเนี่ยฮะทุกอย่างก็จะรับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกนี้เราทำได้หมดเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่านี่ฮะแตกอลังการงานเวอร์เลยฮะเห็นไหมฮะ ทุกยอดทุกแง่ทุกง่ามและไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงแต่ทำไมเราทำได้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแตกอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะทุกกิ่งทุกง่ามทุกอะไรเลยโอ้โหแบบ อืม อันนี้เขาเรียกทุเรียนเล็กอ่าทุเรียนไม่ได้เล็กแล้วทุเรียนที่กำลังแตกนี่ฮะ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้อะไรเลยแล้วดูยอดโอ้โห ยิ่งกว่าผักบุ้งอ่อนเริ่มเนี่ยทุกต้นเลย เห็นไหมฮะแต่ต้นนี้จะมีเพี้ยไก่แจ้ลงก็ปล่อยเขานะไม่ได้ซีเรียสมันจะเป็นต้นๆนะบางทีมันลงเนี่ยแต่ว่าเขาก็เติบโตได้ฮะไม่ต้องไปสนใจ เห็นไหมครับโอ้โหยอดละแงเลยดู ต้นใหญ่ก็มีการแตกฮะ ต้นใหญ่ที่มีลูกก็มีการแตกของเขาเห็นไหมครับ ปล่อยนะถ้าเป็นเพื่อนๆจะกดจะกดหรืออะไรเราไม่รู้แต่ผมต้องการให้เขายิ่งแตกแต่เราเติมอาหารเพราะนั้นการแตกยอดแตกใบปล่อยเลย เนี่ยยอดข้างบนที่เป็นไม้ฝาดก็เริ่มแตกทั้งหมดแล้วฮะคือเขาแตกปุ๊บเราปล่อย เราปล่อยเพื่ออะไรเราปล่อยเพื่อต้องการให้เขาสร้างรากสร้างโครงสร้างมาเลี้ยงอาหารสะสมอาหารแล้วก็เอามาเลี้ยงลูกที่กำลังออกอยู่เนี่ยฮะ กำลังออกที่ต้นนี่ฮะก็เอามาเลี้ยงเนี่ยต้นนี้ที่มี ดอกมีลูกก็แตกคือตอนนี้ต้นเนี้ยมันแตกไม่หยุดแตกตลอดเนี่ยต้นทุกต้นเลย แตกใบอ่อนหมดเลยเนี่ย <coughs> นี่ฮะในการทำปุ๋ยใช้เองก็ดูโคนโคนอย่าประมาณนี้ตอนนี้ช่วงให้ให้ดูยอดมั่งเพราะว่าโหมันอลังการงานเวอร์ <laughs> มันเป็นช่วงที่แตกก็เราก็ตุ้นพอเราก็ตุ้นไปมันก็แตกแบบ แตกแบบไม่ต้องฟังเสียงแล้วครับ เพราะอาหารเขามีเนี่ยโดยที่การทำปุ๋ยใช้เองไม่พ่นยาฆ่าแมลงพ่นฮอร์โมนแทนฮอร์โมนที่เราหมักเองด้วยนี่ฮะแล้วก็ต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ผมยิ่งกว่าทำดอกพร้อมใบนะ ผมทำต้นเล็กๆให้ออกดอก <laughs> นี่ฮะแต่ว่า ต้นนี้เขามีอายุที่เยอะแล้วแต่ว่าไอ้ยอดใหม่เนี่ยอายุมันไม่เยอะเพราะมันแตกใหม่ผมก็คือขีบแล้วให้ก็แตกยอดใหม่แต่กิ่งเก่าตรงเนี้ยตรงโคนเนี่ยมันเป็นกิ่งเก่าแล้วต้นประมาณสี่ห้าปีแล้วมั้ง นี่เป็นกบน่าจะเป็นกบเล็บเหี่ยวเนาะไม่แน่ใจพี่เข้ามาเขาบอก อ่าว่ากบเขามีกบสุวรรณกบสุวรรณเขาจะใบไม่ใช่แบบนี้น่าจะเป็นกบเล็บเหี่ยวผมไม่มั่นใจมันตายไปผมปลูกกับกบสุวรรณนี่ฮะ อ่าเห็นไหมฮะอยากให้เพื่อนเห็นโดยรวมว่าโอ้โหผมทำได้ขนาดนี้ โดยแนวทางการทำปุ๋ยใช้เองและทำให้ทุเรียนออกดอกได้ และทำให้ทุเรียนสมบูรณ์ได้นี้กบชายน้ำเป็นปีแรกของผมเลยผมภูมิใจมากเลย เพราะผมเสียบเขาขึ้นมาเอง จากต้นที่ผมซื้อมาต้นนี้ผมซื้อมาก็ไม่โตไม่ตายก็อยู่อย่างเงี้ยเลยไว้ แล้วต้นที่เสียบนี่ผมเสียบตรงนี้ผมฝากกลางเลยผมเสียบกลางเลย เนี่ยจะมันจะป้อมหน่อยอันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์จากเกาะช้าง ภูมิใจจริงๆครับมีดอกแล้วนี่ฮะโอ้โหขนาดนี้อันไหนที่มันนั่นไปก็ปล่อยไปไม่ต้องไปซีเรียสมัน เนี่ยมีดอกแล้วโอ้โหแล้วก็อันนู้นมะเขือพวงใกล้บานแล้ว นี่ครับมะเขือพวงของกบชายน้ำผมโอ้โห ช่อแล้วก็มีตรงนี้ช่อนี่ฮะ แล้วก็มีอันนี้อีก นี่ตรงนี้ก็กำลังออกมาอีกครับ โอ้โห โอเคเลยฮะแล้วก็ ทุเรียนก็ประมาณนี้ก็แตกยอดแตกอะไรก็เริ่มมีการแตกยอดแตกอะไรอยู่เนี่ย แล้วก็มีซันบง sunburn ก็ปล่อยไปก็เป็นธรรมชาติของเขาเดี๋ยวเขาก็ปรับเองเขาก็ทิ้งเองแล้วเขาก็สร้างใบใหม่ เดี๋ยวแล้วต้นนี้ฟื้นต้นนี้ก็โหแตกแบบพุบพับเลย มันก็สถ่ายใบเก่าเพราะว่าต้นมันมีอาการ โคนมีปัญหานิดหน่อยนี่ฮะเน่านิดหน่อย แล้วก็รักษา ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วเขาก็ค่อยๆฟื้นเราก็ ให้อาหารเข้าไป เนี่ยให้อาหารเข้าไป แล้วก็กลุ่มโคนกลุ่มอะไรช่วย แล้วเขาก็แตกพุบพับอย่างนี้เลย อ่ะแล้วก็ต้นระยะชิดนี่ก็แตกแบบ ระยะชิดเนี่ยยังไม่ได้หว่านปุ๋ยสูตรแห้งเลยนะแค่ปล่อยกับระบบน้ำรอบสองรอบ เองนี่ฮะโอ้โห โดยรวมนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เอาลูกแล้วพริกก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น เงาะ ลิ้นจี่โหก็ขึ้นลูกแล้วอันนี้ก็เป็นปุ๋ยสูตรที่ทำเองก็คือหมักแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปใส่เข้าไป ฮะคือถ้าอาหารมันครบแล้วแล้วเราทำได้เองจบเลยฮะ จบทุกอย่าง จบทุกอย่างที่มีคือต้นไม้มีอะไรจบทุกอย่างผมพูดได้เต็มปากเพราะผมทำเองกับมือทุกอย่างและเรียนรู้ออกมาเป็นสิบสิบปีแล้ว บอกได้เลยว่าเป็นสิบปีเพราะว่าเมื่อก่อนเราทำทุเรียน มาก่อนโดยการพ่อแม่ทำในแนวเคมี นะ พ่อแม่ทำในแนวเคมีก็บรรยายไปด้วยนะแล้วก็ให้เพื่อนดูภาพรวมไปด้วยว่า ผมโอเคขนาดนี้ต้นไม้ขนาดนี้นะคือมันภูมิใจอะ เราศึกษามาทั้งหมดถามเขาไม่บอกถามทุกคนทุกคนไม่มีบอกนะสมัยก่อนเก็บสูตรทำไมทุเรียนออกดีทำยังไงถึงทุเรียนจะออกโอ้แต่ทุกคน รู้จักเรื่องการใช้ยาเคมีทุกคนรู้จักการเล่นแร่แปรธาตุทุกคนตั้งแต่สมัยนั้นแต่เป็นแนวทางที่เราต้องสรรหามาจากสิ่งที่เราซื้อเขา แต่นี้เราเล่นแร่แปรธาตุในการประยุกต์แร่ของเราแล้วเอามาใช้ในสวนของเราเองนะตามช่วงตามอะไรเราทำได้เองเราจะทำตัวไหนให้เราก็ทำได้เลยเราก็ ใช้ เอ็น พี เค จากท้องตลาดแต่เรามาใช้ตัวการแลกประจุ โดยการใช้ ตัว ธาตุอาหาร เอามาเล่น เห็นไหมครับต้นที่จะตายโอ้โหฟื้น เฉยเลย <laughs> นี่ต้นนี้ที่ผมเคยถ่ายทำไว้ตอนนั้นน้ำท่วมน้ำแช่ตรงนี้แล้วโคนเขียวปุ๊บเลยผมเลี้ยงหญ้าไว้ เนี่ยแล้วรัดเนื้อออกมาแล้วนี่ฮะรัดเนื้อออกมาแล้วแตกออกมาแล้ว เนี่ยรอดเฉยแต่ต้นที่ไม่คิดว่าจะตายตายเฉย <laughs> เอาเข้าไป <laughs> ก็คือปล่อยมันนะฮะโอ้ คือภูมิใจแล้วเนี่ยถ้าให้เพื่อนเห็นโอ้มันโอเคอลังการงานเวอร์บอกเลยพลิกเพิก ตอนนี้ก็ ท่านเพื่อนบอกใบไม่สวยเอาเอาก็ผมอะผมไม่ได้พ่นยาใบได้ขนาดนี้อ่ะเจ๋งปะล่ะแล้วปุ๋ยที่ทำเองปุ๋ยที่ใช้ เอ็น พี เค นิดเดียวเนี่ยผมทำได้ขนาดนี้ก็แล้วแต่แล้วกันผมไม่ได้ขายใบ นะฮะ แล้วก็แตกยอดแล้วนี่ฮะ ผมเราเห็นแล้วแตกยอดแล้วมีบานแล้วเริ่มบานแล้วนี่ฮะแล้วนี่อลังการงานเวอร์เลย คือของจริงอ่ะพอเราถ่ายในกล้องอ่ะใบมันลอยๆมันแหละทุกทุกทุกส่วน ถ้าเป็นประมาณนี้เนาะอ่าเพราะว่าทุเรียนกำลังมีผลผลิตนี่ฮะ แต่แต่ถ้ามาดูของจริงๆที่สวนเราจะเห็นความเขียวความสดชื่นความสดใสของเขา นี่ฮะแล้วก็ยอดที่เดินออกมานี่ทุกโอ้โหทุกง่ามทุกแง่เลยเฮ้ยมันเยอะไปป่ะ นี่ครับโอ้โหมันแตกยอดอ่อนหมดเลยนะแดงแดงแดงปิ๊บ แตกยอดอ่อนหมดเลย โอเคเลย นี่ฮะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเพื่อนๆก็ บล็อกแล้วต้องบล็อกเลย เดี๋ยวมันจะสลัดถามว่าสลัดไหมถ้าเราเติมอาหารพอเขาก็สลัดนะทุเรียนต้องสลัดแต่ว่าเราเขาอยู่ได้เราต้องการให้เขาออกใบมาอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนลม เอ่อแล้วก็ถ่ายใบในช่วงเอ่อลอยกระทงนี่ฮะ แต่มันโอเคออกมาแล้วนี่ฮะโอ้โห ผมทำไม่เหมือนใครนะผมบอกเลยแล้วไม่มีใครเหมือนผมด้วยไม่มีใครกล้ามาเหมือนผมด้วย นี่ฮะเพราะกลัวทุกอย่างกลัวที่ ที่เราจะไม่ได้เพราะเนี่ยมันไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเนี่ยไม่มีใครทำหรอก ทำไม่ได้ด้วยไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้าวัดไม่มีใครกล้าทำด้วยแต่ทำแล้วมันออกมาขนาดนี้ โอ้โห สุดๆ ถามว่าทำใบใหญ่ได้ไหมนี่ โอ้โหนี่คือใบใหญ่ เห็นไหม นี่ใบใหญ่ทำได้อยู่ นี่ครับ เนี่ยแร่แร่ที่เราพ่นเนี่ยถ้าช่วงที่จะ เก็บผลผลิตนะต้องอย่าไปเอาที่ก้นๆนะเพราะว่าก้นๆถังที่พ่นที่ผมบอกในกลุ่มเพื่อนๆนะมันจะมีคราบขาวๆอยู่ จะมองเหมือนเป็นการพ่นยาทีทีเนาะยาฆ่ายาเนี่ยยายาป้องกันยุงสมัยก่อน <laughs> เนี่ย อันนี้เป็นแร่ของเราที่เราหมักเนี่ยดู อันนี้กิ่งโหดูใบนี่ฮะแล้วกิ่งเนี่ยออกลูกออกอะไรห่างแยะไม่แล้ว ติดดินเลยตรงนี้ เราดูใบเนี่ยโอ้โห เห็นไหม เห็นจะมีคราบไอตัวแร่ที่ก้นถังเนี่ยพอพ่นเลยมันจะตกค้างก็เหมือนแป้งอะฮะเหมือนเราทาแป้งอะน้ำจะขาวเพราะไอตัวตัวดอกไม้มันจะขาวเลยตรงนั้นส่วนหนึ่งนะก็พยายามเดี๋ยวไปเอาก้นก้นถังพ่นแล้วก็เอาถ้าก้นถังเราก็พยายามเอาปล่อยไประบบน้ำให้ทางดินแทน นี่ฮะ อ่ะ เนี่ยโดยรวมแล้วคือมันฟื้นหมดแล้วส่วนผมเพราะผมเติม เอ็น พี เค เข้าไปโซนหน้าก็ติดหมดแล้วเหมือนกันเนี่ยโซนหลัง เดินไปตรงไหนก็เขียวชอุ่มหมดเลย <laughs> พื้นดินก็เขียวหมด ต้นนี้ก็สองรุ่นสามรุ่นนะ ต้นนี้จะจะมีรุ่น นี่ฮะ นี่ครับก็รุ่นนี้ มะเขือพวงขัวพวงเล็กอะไรม่วงหมดเลยเดี๋ยวต้องแต่งอยู่กิ่งเดียวกัน ด้วยต้องเลือกเอาแล้วก็กำลังจะบาน นี่ครับ ไปไม่ถูกกันปีนี้หลายรุ่นมาก <laughs> อันนี้เป็น หลินลับแลก็ออกแล้วโหพอจะออกช้ามาก ที่เป็นมะเฟืองมะเฟืองอะลูกเป็นแบบมะเฟืองมะเฟืองอันนี้ฮะ อ่า นี่ก็ออกยังไม่เยอะ นี่ฮะ อันนี้เป็นทุเรียนเล็กเป็น เอ่อ ดูยอดดูเลยโหสวยมากเลยเนี่ยไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงมีเพี้ยกิน มีเพี้ยไก่แจ้ลงมีแมลงกินอะไรปกติเขาเนี่ยอันนี้เป็นตัว ไอ้ดำๆตอนคืนกินเนี่ยแต่แตกยอดอ่อนพอแล้วอันนี้เป็นยาวลิ้นจี่ โหนี่ครับยาวลิ้นจี่ผม อันนี้เสียบเองเนี่ย ไอ้หมูสังคิงต้นนี้ยังไม่ออกมันผมน่าจะให้น้ำเยอะมันเลยออกเป็น ไอ้อย่างนี้ก็อย่างนี้จะเป็นดอกนะแล้วผมไปอัดน้ำเข้าไปเลยเป็นแขนงหมดเลย หมูสังคิงนี้ต้องทำแบบชะนีคือปล่อยทิ้งเลย ให้เขาโศกแล้วออกเอง เพราะสายพันธุ์น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้หมอนรุ่นนี้ เป็นรุ่นหลังรุ่นมะเขือพวงเนี่ยรุ่นหลัง ออกมาบานแล้ว นี่ครับจะเป็นรุ่นนี้ ในรุ่นหลังออกมา พอจะออกก็ช้าอยู่แต่ก็พอต้นแล้วเยอะแยะ มีรุ่นหลังเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นรุ่นหลังอันนี้เป็นก้านยาว ออกมาสองช่อ <laughs> สองช่ออยู่ตรงนู้นนะ อันนี้ก็เป็นก้านยาววัดสัก ก็ฟื้นแล้วแตกแล้ว ดูแตกยอดเลยอันนี้แค่ใส่ปุ๋ยสูตรแห้งอย่างเดียวแล้วก็สูตรน้ำก็พ่นเดินเดินพ่นบ้างอะไรบ้างเนี่ย มีการแตกยอดแล้ว อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่ตัดยอดไปเพราะมันโทรมมันจะตายก็มีการออกยอดเอ้ยออกดอกออกอะไรแล้ว แต่ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์มากเพราะว่าเราทำอินทรีย์มาก่อนแล้วเพิ่งมาปรับโซนหลังเนี่ยมาปรับปีนี้นะมาปรับทำแบบใส่ปุ๋ยใช้เองเนี่ยปีนี้ ช้าไปหน่อยถ้าปรับเร็วกว่านี้นะโอ้โห ผุบพับเลย แต่ความสมบูรณ์ความเขียวของเขาผมโอเคสดใส แล้วนี่ต้นนี้ก็มาแล้วสภาพ กลับมาแล้วเพราะว่า มัน เหมือนเขาว่าไงมันหายไปซี่ตลอดเลยเพราะลมมันจะแรงเนี่ยมันจะโดนลมช่วงเนี้ยเพราะต้นนี้มันชุดนี้มันตายมัน แล้วปลูกไปสมัยก่อนแบบเออ ไม่ได้ยกโคกหรือว่าไม่ได้ทำให้มันสูงเนี่ยมันก็จะทำให้เน่าคอดินอันนี้มะเขือผมก็มีกินตลอดอันนี้ปลูกมาข้ามสองปีแล้วนะมันยังอยู่ของมันอันไหนมันตายตายไปแล้วก็แตกยอดใหม่มา แล้วผมก็มีเก็บลูกกินเนี่ยอ๋อเขาก็ได้อันนี้ส่งเรื่องการ ให้ปุ๋ยไปทางน้ำเพราะว่าอันนี้ไม่ได้พ่น อันนี้ทองบางสะพานก็เริ่มฟื้นแล้ว ฟื้นหมดแล้ว ทองบางสะพานอันนี้ตอนนี้ก็ฟื้นแล้ว อันนี้คลิปยาวอีกแล้วนะคลิปยาวผมทำคลิปสั้นไม่ค่อยเป็นฮะ <laughs> อ่ะอันนี้ดูยาวลิ้นจี่แตกแล้วนี่ครับโดยการกิน หนังสือเขาน่าจะฉลาดขึ้นนะผมว่าเพราะผมให้หนังสือเรียนลูกเนี่ยผมก็เอามาปล่อย <laughs> เอามาใส่ ฮะแล้วก็จะมีตัว มูลวัวมูลอะไรใส่ฮะเป็นกระดาษสือสือวงสือพิมพ์เอามาทิ้งๆก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อน ให้มันย่อยเป็นปุ๋ยไป นี่ครับโหดูแตกยอดอย่างนี้ด้วย ต้นนี้ยังไม่ออกเพราะว่าต้นนี้รากมันเคยหายไปซี่สมัยผมขุดบ่อเนี่ย รถดินจะวิ่งผ่านสิ่งนี้จะหายไปซี่ไม่ตายแล้วก็งงอยู่อย่างนั้นเป็นปีเป็นชาติตอนนี้ก็เริ่มฟื้นโดยการปรับสูตรเอาปุ๋ยใช้เองมาใส่อันนี้ก็ต้นที่ป่วย ก็ แตกยอดแล้วนี่ฮะแตกพึบเลยเดี๋ยวรออีกสักพักก็จะเริ่มใหญ่สรุปป่วย ต้นนู้นนะป่วยต้นนู้นตอนที่หน้าฝน คิดว่าต้นนู้นไม่รอดไอ้ต้นนี้ไม่มีอาการอะไรเลยแต่มันเหมือนไม่รู้พอมาดูอีกทีรอบเลยเน่าโคนเลย ตายไอ้ต้นนี้ก็ ก็ไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่แต่เหมือนไม่รู้ยังไงมันติดอะไรมาแล้วก็เริ่ม ค่อยๆฟื้นก็ป่วยถ่ายใบหมดเลย นี่ครับทุเรียนโห แตกใบอ่อนนี่มันเดินยอดหมดเลยนะเดินยอดอ่อนพึบหมดเลยนะโห คือ ผมดีใจที่เดินยอดอ่อนแต่ถ้าเป็นเพื่อนไม่ได้ <laughs> คือกลัวนะผมก็ไม่รู้แต่ผมโหผมอยากให้เขาออก ต้นนู้นก็ออกแล้วออกหมดแล้วอันนั้นก็ตัดยอดไปปากบ่อ แล้วก็ ออกมาสองรุ่นสามรุ่นเหมือนกัน นะอันนี้อันนี้เป็นพานภาษีโอ้พานภาษีนี่ยอดนี่โค้งจะโค้งยังไงละ ดูดิ <laughs> แตกแบบโอ้โหอะไร เนี่ย โอ้ปุ๋ยทำเองกับฮอร์โมน เนี่ย แต่แมลงใบ ถ้าเพื่อนสายใบอย่าดูผมผมสายลูกนะ ผมจะต้องการแค่ให้เขา เลี้ยงลูกใบผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ถ่ายใบไปเรื่อยปล่อยไปเรื่อยปล่อยกิ่งเอ้ยปล่อยเดี๋ยวแตกมาใหม่ปุ๊บใบเก่าก็หลุดร่วงแล้วก็แตกใหม่แตกใหม่เขาก็จะสร้างโครงสร้างกิ่งแค่นั้นเอง หมอนทองโหดูใบเห็นไหม ใบของผมมันจะเขียวแบบ เขียวนวลสวยข้างในเห็นไหมดำสวยเลยมันเชิงดำอ่ะอัดปุ๋ยมากไปก็เริ่มดำ <laughs> ก็อยู่ที่เราอ่ะอยู่ที่เราเล่นปรับเอาฮะเราจะ ปรับแบบไหนแค่นี้แค่ใส่สูตรแห้งบ่อยๆอ่ะโหมันก็เหมือนเราทำปุ๋ยเคมีอะฮะ โอ้สุดยอดเหมือนทำปุ๋ยสูตรใช้เอง ดูว่าแตกยอดแล้วมันยอดมันสมบูรณ์ไอ้ที่มันแตกมาใหม่เนี่ยมันอ้วนสมบูรณ์ โอ้โหแตกทุกยอดเลยโอ้ ฮะ เป็นช่วงที่เขากำลังแตกแล้วเรายิ่งส่งเสริมไปเนี่ย มันก็คือทำให้สวยเลยไอ้ตัวนี้ก็แตกตลอดเนี่ย ไอ้ทุเรียนโบราณทุเรียนแบบสายพันธุ์เบญจพรรณมันจะแตกตลอดเลย อ่า ครับวันนี้ก็พามาชมสวนแบบอิ่มๆเลยนะฮะ ก็ คือผมภูมิใจมั่นใจ ในสิ่งที่ผมทำแล้วมันออกมาประสบความสำเร็จขนาดนี้ผมโอเคแล้ว นี่ครับอันนี้ก็สามรุ่นต้นเนี้ยรุ่นนี้รุ่นนี้กำลัง จะขึ้นเกตแล้วก็เป็นรุ่นนี้ นี่เฮ้ย เยอะมาสี่รุ่นนี้ <laughs> มาไงยิมเขือพวงเลยสี่รุ่นครับ <laughs> นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ต้นรุ่นนี้มีสี่ลูกแล้วก็จะมารุ่นหลัง รุ่นนี้อีกนะแล้วก็จะมารุ่นกำลังบานอีกแล้วก็รุ่นมะเขือพวงเล็กอีกนี่ตัวเล็กนิดเดียว ก็ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับว่าผมทำได้ฮะถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้สารเคมีอยากทำแนวทางนี้มีหลายคนอยู่ตอนนี้เริ่มเข้ามาหาผมเริ่มวิ่งเข้ามาปรึกษาแล้วก็พอดีเกษตรมาด้วยผมก็ได้เอาปุ๋ยของผมที่ผมทำเนี่ย เก็บไปให้ดูธาตุอาหารก็คือจะสุ่มตรวจธาตุอาหารก็คือตรวจทั้งหมดเลย นะสสี่สูตร ของผมเอาไปให้เขาตรวจดูว่ามันมีค่าธาตุอาหารอะไรตรงไหนเพียงพอขนาดไหนตรงนี้ นะเกษตรเขาเก็บไปตรวจเดี๋ยวรออีกสักหน่อยเดี๋ยว ผมได้ ใบตรวจแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปลงมาให้ดูนะว่าอะไรเท่าไหร่ผมผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้แต่ว่าทุเรียนมันตอบต้นไม้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่ผมทำ แล้วมันออกมาในรูปแบบที่ มันสมบูรณ์ขึ้นนะแล้วก็การทำดอกทำอะไรปีนี้ ปีนี้ผมก็ให้น้ำอ่าน้ำเหวี่ยงตัวนี้เป็นน้ำเหวี่ยงก็คือให้ช่วงนี้ก็จะให้วันเว้นวันก็ตอนนี้ก็ดอกใกล้บานผมก็ลดลงมาหน่อยก็เหลือสิบห้านาทียี่สิบนาทีตอนแรกผมก็ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีที่ให้ตอนนี้ก็ลดลงมาสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ย ก็ให้วันเว้นวันแล้วก็พ่นฮอร์โมนเมื่อวานก็พ่นฮอร์โมน ฮอร์โมนผมก็จะพ่นบ่อยสงสัยมันเราพ่นบ่อยมั้งมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามันป้องกันแมลงมันในตัวนะผมก็จะพ่นอยู่ประมาณอ่า สองรอบการให้น้ำสามรอบการให้น้ำพ่น อ่าห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะพ่นผมเพราะมันทำได้เองเนาะมันประหยัดผมก็เลยพ่นเติมธาตุอาหารยิ่งพ่นบ่อยเขาก็ยิ่งได้ธาตุอาหารเพราะว่าอ่าถ้า ส่วนที่ก็ทำเคมีก็ยังพ่นสามวันเจ็ดวันเหมือนกันเราทำแบบแนวทางนี้แล้วปุ๋ยเราทำได้เองแล้วเป็นธาตุอาหารที่พ่นเนี่ยคือเป็นธาตุอาหารทุกอย่างเนี่ยยิ่งพ่นบ่อยต้นไม้ยิ่งได้ธาตุอาหารเข้าไปสะสม มันก็กลายเป็นว่าอืมคือ มันก็เลยสร้างความสมบูรณ์แล้วเราพ่นแบบสบายใจตรงนั้นส่วนหนึ่งทุกอย่างแล้วก็ ทุกตัวเนี่ยผมมีลงไปให้หมดยกเว้นสูตรเดียวสูตรฮอร์โมนที่ผมไม่ลง นะขอแค่คนดูแล้วสนใจจริงทุกอย่างเนี่ยคนเริ่มเห็นจากที่ผมทำเนี่ยคือคนจะเดินเข้ามาหาผมเองเพราะว่าผมทำให้มันประจักษ์ไอ้ที่ผมพูดพูดเปล่าๆไม่มีใครเข้าหรอก นะคลิปของผมอ่ะมันจะคนดูน้อยเพราะมันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นผมทำแบบ ไม่มีอะไรอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรมีแค่เนี้ยนะก็มัน <laughs> ไม่รู้ดิ อืมที่ไปทำอะไรวุ่นวายเยอะเยอะแยะอะไรไปทำไมก็มีแค่นี้ทำแล้วมันได้แค่ มันได้ออกมามันก็โอเคแล้วเนี่ยคือใบมันหนาขึ้นมันตันขึ้นเพราะเราเติม เอ็น พี เค เมื่อก่อนไม่ได้อย่างนี้หรอกมันไม่หนาไม่ตันอย่างนี้หรอกเพราะทำอินทรีย์ผมรู้ทุกอย่างแต่ว่า ทำไม่ได้แต่ตอนนี้ทำแล้วทำให้เห็นเพราะว่าเราต้องอยู่ได้ <laughs> ปีนี้ผมคำนวณคร่าวๆผมผลิตน่าจะได้เยอะอยู่ น่าจะได้เยอะอยู่นะเดี๋ยวรอใกล้อีกทีนึงแล้วก็ปีนี้ผมจะมาดูน่าจะมีแบบ เป็นตันเขาบ้างแหละ <laughs> ทำทุเรียนมาเป็นสิบปีไม่เคยได้เป็นตันๆเขาเลย ทำอินทรีย์คิดถึงแต่คนอื่นไม่คิดถึงตัวเองกระเป๋าแห้งหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้ต้องคิดถึงตัวเองบ้างนะตรงนี้ แล้วก็ทุกตัวเนี่ย ผมคือผมอะไม่อยากทำ เอ่อให้เพื่อนๆยุ่งยากทำให้ง่ายแล้วแล้วผมทำให้ง่ายที่สุดแล้วช่องผมนะ คือมันง่ายแล้วมันได้ขนาดนี้แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจจริงทำจริงศึกษาให้จริงผมลงสวนเพราะสวนอยู่กับบ้านสวนประมาณร้อยกว่าต้น เช้ากลางวันเย็นกลางคืนไม่ได้ลงแบบ เป็นสิบสิบปีผมเดินอย่างนี้ตลอด ผมเห็นอะไรในต้นไม้ที่มันเปลี่ยนแปลงตลอด แต่เมื่อก่อนผมทำอินทรีย์ผมก็รู้นะในส่วนหนึ่ง มันขาดแต่เราทำอะไรไม่ได้ แต่ตอนนั้นวันนี้เราเติมเต็มให้เขาแล้ว ทุกอย่างเขามีเติมเต็มแล้วแล้วจุลินทรีย์พื้นฐานของผม มีในพื้นที่อยู่แล้วจุลินทรีย์พวกนี้จะย่อย สวนที่ใช้เคมีมาก่อนแล้วเอาจุลินทรีย์เข้าไปจะพึบพับยิ่งกว่าผมปีสองปีนะแต่ถ้าไม่เติม เอ็น พี เค นะฮะ ปีที่สามปีสี่จะไม่ไหวนะจะทรุดนะเพราะว่ามันดึงธาตุอาหารในดินขึ้นมา ที่มันตกค้างคือจุลินทรีย์มันดึงขึ้นมาใช้นะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำแค่นี้แล้วไม่เติม เอ็น พี เค แล้ว มันจะดีผมเตือนไว้ก่อนนะฮะมันดีในรูในครั้งแรกๆปีสองปีแรกเพราะถ้าอาหารมันหมดไอสิ่งที่ตกค้างมันหมดเพราะจุลินทรีย์มันดึงขึ้นมาเนาะถ้าเราเอาระบบจุลินทรีย์ก็ไปใช้ในสวนเคมีหนักๆนะ มันจะงามพึบพับเลยในปีสองปีแรกแต่ถ้าไม่เติมเลย เดี๋ยวก็ทรุดนะฮะเพราะนั้นต้องเติมตลอด เอ็น พี เค สำคัญแต่ไม่อย่าใช้เยอะนะฮะอย่าใช้เยอะใช้แค่นิดหน่อยเนี่ยอย่างที่ผมทำเนี่ยแล้วต้นไม้มันได้เนี่ย มัน มัน คืออลังการมากเลย <laughs> นะก็ คือ ความภูมิใจที่ได้เนาะมันก็พูดได้เยอะเลย ก็โม้มากอะไรมากแต่ผมอะนะ อย่าไปจับอะไรมากมายนะดูตามที่ผมทำแล้วมันออกมาได้ผมโอเคแล้วนะตรงนี้ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนไว้ด้วยครับสวัสดีครับ